EP ที่ 1 เดินทางตามหามวลสารเก็บว่านเพื่อนำมาจัดสร้างวัตถุมงคล
ขุนแผนเสือตะปบทรัพย์แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับจะเป็นปิดตารวยไม่ยั้งนะครับของพระอาจารย์ต้อมนะครับซึ่งวันนี้เราก็ไปกับทางทีมงานของอาจารย์ลิงก์นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ
รวมตัวออกเดินทางจากจุดเริ่มต้นคือวัดยอดแก้วนะครับเราก็แวะเติมน้ำมันกันก่อนสักครู่ครับ
เติมน้ำมันเท่าไหร่พี่เดวะ
สถานที่แรกที่เราจะเดินทางไปนะครับ นั่นก็คือเขาพระบาทบัวบานก็เดินทางตามรถนะครับข้างหน้าไป
ไปที่ไหนต่อครับทีนี้
เข้าไปครับยังไม่เห็นรถ
นี่ไง ถึงแล้ว เขาจอดรถตรงนี้จอดรถนะครับ
ได้ผูก
ได้พี่ได้อยู่
หลอดก็น้อหนู แต่
คนหลายปะดูหุ่นนะ
บัวพูดว่าหลายนิดเท่าเนี่ยละหลายตอน
โอเคครับก็ตอนนี้มาถึงนะครับ
ทีมงานของกระชาวุธก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นจุดรวมพลสถานที่แรกนะครับ นั่นคือเขาพระบาทบัวบานนะครับไม่แน่ใจว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะทุกคนเป็นไงฮะสาวๆก็บอกเลยมาเพียบเลยฮะ
มีอะไรกิน เตรียมเสบียงโอ้ขึ้นไปข้างบนโอ้ยฮอตชาบู
เป็นตะนักแล้ววะเฮาวะ
มาแล้วเป็น รุ่นที่ผมบอกเลยว่า เราทุ่มสัมภกำลังทั้งแรงกายแรงใจ เพื่อที่จะ มา เล่าสตอรี่ ให้กับพี่ๆได้รับชมนะครับว่าที่มาที่ไปของเหรียญที่เรากำลังจะเปิดจองนั้นนี้มี เรื่องราวมีสตอรี่ ที่มาเป็นอย่างไรนะสุดตั้งแต่เนี่ยฮะ ผู้สร้างทุกคนศูนย์จองทุกท่านต้องเข้าป่านะครับ จึงจะได้มาเปิดจองใครไม่มาไม่ได้เปิดจองเอ๊ะเชื่อไหมว่าขึ้นไปแล้วลงมา บอกกับตัวเองว่า
ไม่ไปอีกแล้ว
ล้าไปอาทิตย์หนึ่ง ขานี่แบบยกไม่ขึ้นอาทิตย์หนึ่ง
ภาพสวยนะ
สวยๆครับ
ครับพูด สวัสดีครับ
ตรงไปใช่ไหมครับ
ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัทสังฆังตา อิเมสกาเลทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคานาโต ตายังยังชนะปะทังยาตินิคเมรัชธานิโยสัพพทปูชิโตโหติสัพพโสทีพระเจ้าทั้งหลายจึงเสด็จลงมารับเครื่องสักการะจิญาบูชา และฟังคำสัจจะอธิษฐานแห่งพุงขาทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเธอ เรางูเขียวลงมาด้วยนะฮะ
อันนี้เหรอครับ
ไข่เสมา ธรรมชาติของพวกนี้นี่เขาจะขึ้น พูดง่ายๆว่าไม่มีดินมันก็เกิดได้ ไม่มีดินมันก็เกิดได้แล้วอยู่ในเสมาที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านสวดมนต์เจริญไปสมาธิอยู่ตลอด ไอ้พวกนี้นี่ไม่มีรากมีเงามันก็เกิดได้
หาหมองเก็บไว้เลย
คือบ่มีแนวมาใส่มาถือ
เอาอีกในเด้อนั่นเด้อนี่
แยกมันอาจารย์แยกบ่ครับ แยกเสียมากครับอันนี้ทราบบ่
บ่แยกห่วมกันเลยเป็นใครสีมาใคร พระธาตุ
มาเบิดนะพ่อ
เดี๋ยว เราจะไปเก็บ ที่เป็นว่านยากันต่อนะครับมวลสารนะครับปิดตารวยไม่ยั้งแล้วก็ขุนแผนนะครับเสือตะบบทรัพย์เดี๋ยวมาดูกันนี่ก็มีทีมงาน คนนู้นอันนี้จะเป็นว่านชนิดแรก คือหวานยังครับ
เครือ
เพื่อมาหน่อยเนี่ยเอาไปเฮ็ด
เรือหมาน้อย
เอาไปเฮ็ด
เอาไปลาบเอาไปลาบเจ๊ลาบอันก้นโกะ
ธาตุศิวลี
ถ้าศิวลี เนี่ย เนี่ย
ถ้าเอาหอยเกลือบไปเป็นยังครับ
เอาหอดเครื่องไปบดไปก็ได้
เอาสอบมาใส่
อันนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
เนี่ยนี่คือสบู่เลือดตัวเมีย ที่เป็นหัวใหญ่ๆอยู่หน้ากุฏิหลวงลุงนะ นี่คือต้นเขาจะเป็นแบบนี้
สรรพคุณยังไงครับหลวงพ่อ
สรรพคุณสบู่เลือดตัวเมียนี้ ก็คือ ถ้าทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน เป็นเมตตาได้ด้วยพวกนี้ เป็นทางเมตตาคุ้มครองของใคร ต่างๆนานาสมัยก่อนท่านจะไปลบฆ่าลบทับจับศึก หวานกินเลย
มีชื่อทางภาษาไทยว่าบรเพชรพุงช้าง
ใช่ เนี่ยคือตัวนี้
ขุนแผนสดครับ
มีเครือมาหน่อยเครือหมอน้อย
ปาก กล้วยไม้ชนิดนี้
นี่ดินแดนครูบาอาจารย์เพิ่นพากันมาเขากรรมฐาน มาปฏิบัติธรรมสมัยก่อน มาสวดศีลสวดธรรมแต่แล้วตะกี้ผู้เฒ่า มันปันธรรมมาลุใส่กันบ่ เอามาเอาว่านสาวหลงทีนี้
ว่านสาวหลง
อันนี้ว่านสาวหลง นี่แหละซื้อนี่แหละ มา หลายต้นเอาอีกต้นนี้ก่อน
เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านนี่ขั้นเงินสิไหลเขาสิมีลาบสกาลาใบมันสิกรอบเขาเด้
ที่
แม่น
นั่นน่ะให้เศรษฐีมาเอาวันเศรษฐีเร็ว
ก็เจ้าว่า
เขาเจ้าว่า
พอพระถ้ำมันตัดไปแล้ว เข้าไปนี่แหละนี่เข้าไปนี่
ไปนี่แล้วเนาะ
เอาไปมาขุดโพนหั่น แนวเขาเนี่ย อันนี้คือว่านเศรษฐี
นี่ป่ะครับ
ใช่
ว่านเศรษฐี
เนี่ย ว่านเศรษฐี เวลาใครเอาไปปลูกไว้นี่เขามีความเชื่อว่าถ้าใบมันม้วนเข้า ใบมันม้วนเข้านี่จะได้เงิน
อันนี้คือม้วนเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันจะม้วนเข้าข้างในแล้วในช่วงนั้นนี่จะได้ทรัพย์ได้ของ โชคลาภต่างๆเราจะสังเกตใบมันเวลาเอาไปปลูก เนี่ยคือว่านเศรษฐีลูก ขึ้นไปนี่สูงอยู่เลยครับนี่
ขึ้นเรียกป่ะครับ
ขึ้นไปอีกจังว่าไปเอาสร้างผสมผง จักอันแล้วก็ลงดอก แต่สิพาไปผู้บก แล้วเราซุ้มนึงอยู่ใส่บัด
ยังมาบอดครับเมื่อยครับ
อันนี้มันเป็นโบราณสถาน โบราณสถานน่าจะยุคธราวดี เป็นโบราณสถานที่มีใบเสมามีอะไรหลายๆอย่างแถวๆนี้ ใช่ปะ
บ่ปานใด
<laughs>
บ่เมื่อยบ่ว่าบ่เมื่อยก็สิตั๋วพระครับ เมื่อยอยู่ครับ
ธรรมดาเขามา
<laughs> ผู้ขานะครับ
เขาบ่ค่อยได้ย่าง พวกลุงๆมันมาประจำ
สร้างผสมโคงนี่พุทธคุณแบบใดครับ
โอ้ป้าช้างผสมโขงเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆเสน่ห์ล้วนๆเสน่ห์ คนเรานี่ต้องมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มีเงินมีเงินมีเสน่ห์ มันถึงจะ ทำให้คนรักคนชอบ มีเสน่ห์อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีเงินด้วย
สุขภาพที่ดีด้วยครับ
สุขภาพดีๆก็พวกมวลสารปัญญาที่เก็บมาเนี่ยผสมกันทุกอย่าง
ใช่ครับ ครบชุดเลย
ครบชุด ป้องกันทั้งป้องกันด้วย เราจะไม่เน้นว่าน ตัวหนึ่งตัวใดแต่ว่าคือเราจะเอามาผสมนี่คือตามสูตรตาม ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวว่าว่านตัวนี้มันมีฤทธิ์ทางนี้ว่านตัวนี้มีฤทธิ์ทางนี้เอามาผสมกัน เหลือว่านเหลือสร้างผสมโขง อยู่เทิงขึ้นไปนี่ละ
แม่นบ่หรือว่าเมื่อยครับ <laughs>
ก็เจ้าว่า บรรยากาศดีคันน้ำหนาวๆนี่ขึ้นมาภาวนามาเฮ็ดหยัง ลุงจะเที่ยวลอยขึ้นมา เที่ยวลอยขึ้นมาอยู่พี่แต่ว่าบอนอีกบอนหนึ่งยังเป็นตะอยู่กว่านี้อยู่พระบาทบัวบก
ก็ห่างไปคนละแบบ แต่ว่าตรงนี้มันจะเงียบสงบดี
แล้วแต่จริตเนาะ
แม่น เงียบสงบดีเหมาะแก่การทำวิปัสสนา การทำสมาธิ ปลีกวิเวกขึ้นมา มันจะ เป็นที่สัปปายะ สัปปายะสงบ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวมันก็เย็น เย็นเนาะนั่งน้ำโขดหินในหมู่นี่แหละ พากันอยู่ตะกี้ พอหลวงลุงจะขึ้นมาประจำก็คือมาตามรอยครูบาอาจารย์นี่แหละ ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์ก็จะมา กราบรอยครูบาอาจารย์ที่ท่านทำไว้ อย่างน้อยๆเราก็มารำลึกนึกถึง เรามารำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ในอดีต สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เดี๋ยวน่าจะขึ้นไปเอา มวลสารสำคัญนะครับ ก็จะมีเหล็กเปียก แล้วก็เหล็กไหลหรือเปล่านะสำหรับ คลิปนี้ก็ เป็นการถ่ายยาวๆไปเรื่อยนะครับ เราก็มาดูบรรยากาศในการเก็บว่านเก็บมวลสารนะครับ ที่บนภูเขานะครับ ไปดูว่านแต่ละชนิดแล้วก็ พุทธคุณนะครับยังไง ประโยชน์ของว่านนะฮะ ในด้านยาในด้านพระเวทนะฮะ เป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ วิ่งขึ้นไปนะฮะ ใกล้จะถึงตรงจุดที่เป็นทางออกแล้วนะฮะ ครับเมื่อยปะครับ
สบายมากครับ
<laughs> ช่างกล้อง
ถ้ามาเงิน บ่คันแล้วอยู่ได้หยังบ่คันลงกับใจ
แปลว่างได
นี่แล้วบ่คันลงใจผมอยู่คือบ่คันออกสอบบ่คันพอ
มันสิเป็นจังไดบัดนี้
มันสิเป็นจังได๋หนอ ต้องมาย่างจงกรมอ้อมนี่จัก3มื้อซะก่อน
ดีครับ
มันสิเป็นจังได๋มันจังสิรู้จักคักๆมันต้องมีอันใดอันหนึงแสดงขึ้นมาโลด ต้องมา จังซั่นล่ะ วีซ่าคันมันแก่อีหลีต้องเฮ็ดจังซี่คันวีซ่ามันแก่อีหลี มาเฮ็ดแบบผ้าขี้ข้าน มากินข้าวแล้วนอนเว้นอยู่จังซั่นเนาะเนี่ยมันก็แสดงออกมาปั๊บโลด
เห็นโลดเนาะ
คันเฮาเฮ็ดดีๆบ่เห็น
คันซุ่มมาเฮ็ด
มาจังได๋นี่มานอนเด่นนอนหัวอยู่จังซี่ที่บวชมาบวชนอนเว้นจังซี่แม่นบ่ดอกปึ๊บขึ้นโลด
สิมาโลด
อย่าจะไปเฮ็ดดีปานนั้นอย่าไปเฮ็ดดีปานนั้น
คันเฮ็ดดีบ่เห็น
เฮ็ดดีบ่เห็น ต้องเฮ็ดขี้ได้จังซั่นจังเห็น จังไว้ คันมันมีมันเถาะจังเห็นเร็ว คันมันแก่อีหลี คันมันบ่แก่มันก็แล้วไปคันมันแก่นี่ต้องเฮ็ดจังซั่น เห็นไว้ปักขนาดกินข้าวแล้วทำทานอนเล่นเสือ อยู่บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง
ที่นอนค่ะคือที่น้อนมันเปียกหรือเปล่า
เอ ยห่างเป็นบาดที่นี่นี่ บ่เกิน2มื้อ3มื้อน่ะได้เลี้ยงแล้วเกิดเลี้ยงขึ้นมาแล้ว ด้วยบุคลาธิฐานด้วย บุคลาธิฐานด้วยสถานที่
เนาะครูบาเนาะแม่นบ่
ครับผมมาจากไหน
ด้วยเรื่องราวด้วยเรื่องเล่า ความเป็นมาครูบาอาจารย์ แล้วมันก็มีสถานที่ จังซี่นะผมว่ามันมีเรื่องมีสถานที่
ประเภทพระบาท
จังซี่นะผมว่า
ขึ้นไปถึงผู้เห็นห้อนห้อยตีนพระอานนท์คนนี้ผม
นั่น บ้าน
มีไม่ห้อยตีนพระอานนท์เด้
นี่ดิ
มีดิครับแต่ว่าอยู่เหนือพระบาทบัวบกขึ้นไปจะมีห้อยตีนพระอานนท์น้อย
พระบาทหลังเตา
พระบาทหลังเตาอีก
แต่หางย่างไก่อัศจรรย์
ไปกับซีโร่พอเอ่ย
แต่ว่าพอซ้ำผู้หลวงพ่อ แต่ว่ามันบ่ได้ขึ้นผมมันได้ย่าง
มันได้ย่าง
บ่พื้นผู้ผมนั้นมันกระโพดดอก
ลาบแน่อันนั้นโอ้ย โอ้ไปว่ะ
หลวงพ่อธรรมยานเพิ่นที่พาขึ้นไปเอาว่าน
มันยังมีอีกบ้านนึง
ว่านวิเศษอันนี้ แต่ว่าบอกบ่ได้นี่จะเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ เป็นลักษณะของสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาก็ได้ คือว่าครูบาอาจารย์ เพิ่นขึ้นมา อยู่ที่นี่จังซี่นะ แล้วเมื่อกี้เราลองนึกภาพย้อนกลับไปแบบ หลวงปู่หลวงพ่อมาแค่รูปสองรูปแล้วมาปฏิบัติธรรมบน หุบเขาเนี่ยโอ้สุดยอดเลย อันนี้ไปเก็บว่าน
ไปเดินไปหารถ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาว่านอีกชนิดหนึ่ง ไปพระบาทบัวบานแล้วก็พระบาทบัวบก
ที่เราอยู่นี่คือวัดพระพุทธบาทบัวบาน
อ๋อนี่คือบัวบาน
ครับแล้วเราก็จะไปวัดพระพุทธบาทบัวบกกันต่อ อาจจะไปกินข้าวเที่ยงกันที่นู่นแล้วค่อยเดินต่อ
อ๋อคือเราไปนู่นแล้วเราไปกินข้าวเที่ยงก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเดินทางต่อ ขอหลวงพ่อไปนั่งเดี๋ยวบ่นี่
รถกระบะนะครับใช่
เหนื่อยนี่ขอขึ้นท้ายกระบะไปนะ เห็นไหมนั่น
ใครจะมาอ่อนแอขนาดนั้น
ขึ้นน้ำแน่ฟังบ่
ออนแอร์ศาสนา เอ้าพี่ไหนว่า on air ขึ้นไปนะ
บ่หนาดอก
เปิดท้ายก็ได้
เปิดท้ายไหมครับ
ดีครับไปเลย
เดี๋ยวต้องไปกินข้าวก่อนใช่ไหมครับแล้วขึ้นไปอีกภูหนึ่ง
ครับเป็นที่ตา เส้นบางๆเลย
ฮะ
จะหลงทางเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
ตอนนั้นผมเก็บรีโมทแล้วพี่ต้าเดินกลับมาแล้วนะมันไม่มีใครเลย
มี
แต่หลวงพี่คนนึงเดินมา
บอกมันมีคนเฮียบ่บัดเนี่ย
แล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินตรงไปแล้วผมนึกว่าทุกคนเดินขึ้นไปต่อ เกือบผิดแล้ว หลวงพี่ก็เลยบอกว่าเดินทางนี้เลยเดินตามหลวงพี่
อยู่ทางนี้มาบอก
เขาห้ามชิดเรียกชื่อ
โอ้ตะกี้
รู้ว่าใครเป็นคนนำทางหมาเนี่ยเห็นบอกตั้งแต่ขึ้นนู้นดิ ไปน้ำตลอด
แต่หมาพาไปจะไปหนใดนี่
ถ้าเรานั่งรถมาจะไม่ได้บรรยากาศไง
มันจะไม่ลำบาก
ใช่คือเบรกคือต้องพยายามหาที่ลำบากไว้ก่อน
ถ้าเราไม่ได้ขี่รถเราจะไม่ได้รู้ เราก็ต้องเสียสละ
อ๋อผู้เสียสละ
เราจะไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไปก่อนนะครับ <laughs> ไปแล้ว ดูแบบมีความขลัง มีกุฏินำด้วยนะเควินเห็นบ่ อันนี้กุฏิหน่อยมัน แม่นกุฏิอยู่บ่ล่ะ
ใช่ครับ
มาบวชนี่ตัวพี่ตา
มันนำใหม่บ่
ก็เป็นวัด ปัจจุบันนี้ก็มีพระจำพรรษาอยู่4 รูป
อ๋อตอนนี้ก็มีอยู่ใช่ไหมครับ
มีพระอยู่ที่4 รูปครับ
แต่ถ้าเป็นเชิงแบบเนี้ย
เควิน อุ้มพระไว้สักยอดหนึ่งแล้วมาภาวนา พระขึ้นกับจังกับ
รู้เรื่องนะเขาบอกว่า
จับอะไรก็น่าจะอยู่นานอยู่
บรรลุโซดาเนาะโทรไปบอกพี่ครับพระทั้งหมดผมสลามหมดแล้ว
นานจัดเลย
มาบวชดีๆมันกลางคนดีๆเอ้ามูพาขึ้นหลายแท้ดิ
ติดดอย
นั่นเป็นเรื่องอดีตดีเนี่ยเขาไปเนี่ยคันว่าตามคณะที่เพิ่นปฏิบัติเนาะเพิ่นก็จะเดินตามรอยกันแหละ ยังมอบเดี๋ยวเวลากลาง
ครับผม ครับผม
โอ้มันเป็นแต่เมื่อยแท้เนาะเท่านั้น
ตอนนี้ก็มาอีกเขาอีกหนึ่งลูกนะครับ วันนี้น่าจะเดินทางน่าจะค่ำพอดีนะครับภูเขาสองลูกนะครับก็มา เก็บมวลสารสำคัญนะครับเอาไป สร้างพระนะครับของพระอาจารย์ต้อมนะฮะ
แต่ เราไม่รู้ว่าเขาจะสร้างเชิง สร้างอีหยังไว้ใส่เนี่ยเพราะว่ามันมีหลุม สร้างเสาอยู่เนี่ยมีเยอะ ดังนั้นคนโบราณมากับ ที่ตั้งหัวไป
ขายาวๆช็อตหนึ่งนะ เฮ็ดเบิ่งไอ้เสี้ยนลังบ่
แต่คือเสี้ยนลังเฮ็ดไทยแบบเลี้ยวท่ามไปเลยแบบว่า
มันเป็นตะเบิงเลยเพิ่นๆน่ะนะ
แม่นบ่ แต่ว่าลูกไปบ่แม่นมองนี่ก็จะกินเนื้อคนก็ตั้งมองนี่
พี่จังลูกไม่ใช่สาเลย
ถ้ำคน
รสชาติ
โอ้สงสัยจะไปบ่ได้ดอก <laughs> เอาลองดูนะครับไปได้ไหมทางนี้ ให้มันดูลำบากไว้
ยากมากเลยนะ
พระไปมัน นี่แหละฮะเลียงผาครับ อุ้ย <laughs> รองเท้าขาดแล้ว
เกือบบ่รอด
แต่ก็รอดมาได้
เป็นไงบ้างพี่ตา การเก็บมวลสารครั้งนี้
บ่ได้เดินทางไกลมา นานแล้ว เมื่อยครับ ไปหมูสุดละมดหรือว่าเข้าสุดท้ายปะ
จะล็อกที่พี่ตานะ
รุ่นนี้บอกเลยครับ ห้อยเถอะ เหนื่อย
ตอนนี้ เราก็ ใกล้ถึงยอดผาเสด็จ เหนื่อยมาก ในป้ายเขียน500 เมตร
อาจารย์ลิงขึ้นเด็กสูงวะครับ ขึ้นเด็กสูงวะครับ
บ่รู้คือกันครับผมบ่เคยมาเถื่อ แต่คือก็มาพร้อมกันนี่ล่ะ
ถ้าเคยมาก็คงไม่ทัน
ถ้ารู้อย่างนี้เมื่อคืนไม่เมาขนาดนี้แล้ว